ช่วงนี้เราอาจจะต้องอยู่กับ COVID-19 ไปสักพักใหญ่ๆนะครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์นี้จะคลี่คลายลงบ้างแล้วนะครับ ผมมีข้อแนะนำเบื้องต้นนะครับ เป็นหลัก สี่ อ ใช้ในการดูแลตัวเองที่บ้านนะครับ อแรกก็คือเรื่องของอากาศ อากาศต้องสะอาด ปลอดโปร่ง ปราศจากละอองฝอยที่มีเชื้อโรคนะครับ อที่สอง เป็นเรื่องของออารมณ์นะครับ เราจะต้องปรับตัวปรับใจนะครับ ปรับมุมมองการใช้วิถีชีวิตแบบใหม่นะครับ หรือว่า New Normal นะครับรับรู้ข่าวสารสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ แต่อย่ารับรู้ข่าวสารจนเครียดนะครับ และที่สำคัญก็คือต้องหางานอดิเรกกิจกรรมนันทนาการทำด้วยนะครับ เพื่อผ่อนคลายความเครียดนะครับ อที่สามครับ อาหาร เราต้องลดการบริโภคอาหารพวกน้ำตาล แป้ง ลดการบริโภคอาหารพวกไขมัน และจำกัดปริมาณแคลอรี่ที่เรารับในแต่ละวันนะครับ เพราะว่าปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับ จะเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคเรื้อรัง อย่างเช่นพวกโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูงอที่สี่ครับ ออกกำลังกายครับ ข้อนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวม บำรุงสมอง เพิ่มการไหลเวียนของเลือด และการทำงานของหัวใจ และที่สำคัญก็คือช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะครับ อย่าลืมนะครับ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ หนึ่ง เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล สอง งดกิจกรรมการรวมตัว สาม การล้างมือให้สะอาด และ สี่ สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยครับ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค COVID-19 ได้แล้วครับ